สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Foam Factor by โยธาโฟม ขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพลาสติกรีไซเคิล ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังคำอธิบายจากนักวิชาการกันค่ะ
อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีนะคะว่าโฟม EPS มีประโยชน์มากมาย เช่น ใช้เป็นกล่องโฟมในการบรรจุผักผลไม้ ใช้เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันการกระแทกในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งนำมาใช้ในงานก่อสร้าง เพื่อเป็นฉนวนป้องกันความร้อน แต่หลาย ๆ คนนะคะ อาจจะยังไม่ทราบว่าโฟม EPS นี้สามารถนำมารีไซเคิลได้ค่ะ พลาสติกในชีวิตประจำวันของเราจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลัก ๆ ด้วยกันค่ะ ประเภทแรกคือเทอร์โมพลาสติก เป็นพลาสติกที่อาศัยกระบวนการทางความร้อนในการขึ้นรูป พลาสติกประเภทนี้เมื่อถูกความร้อนจะเกิดการอ่อนตัวและหลอมเหลว แต่เมื่อถูกความเย็นจะกลับมาแข็งตัวอีกครั้งหนึ่งทำให้พลาสติกประเภทนี้นะคะ สามารถนำกลับมาหลอมและรีไซเคิลใช้ซ้ำได้ ซึ่ง EPS ก็เป็นพลาสติกประเภทนี้เช่นกันค่ะพลาสติกอีกประเภทหนึ่งก็คือเทอร์โมเซสพลาสติก เป็นพลาสติกที่ทนความร้อนได้สูง กล่าวก็คือเมื่อถูกความร้อนแล้วพลาสติกประเภทนี้จะไม่หลอมเหลว แต่จะเกิดการสลายตัวทางความร้อนเมื่อถูกอุณหภูมิสูง ดังนั้นพลาสติกประเภทนี้ไม่สามารถนำกลับมาหลอมเพื่อใช้ซ้ำได้ค่ะ กระบวนการในการรีไซเคิลโฟม EPS นะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกจะเป็นการรวบรวมและคัดแยกเพื่อให้ได้โฟม EPS ที่มีความสะอาด และเหมาะสำหรับการนำไปรีไซเคิล ขั้นตอนที่ 2 จะนำโฟม EPS ไปผ่านเครื่องบดเพื่อบดย่อยให้โฟมมีขนาดที่เล็กลง ขั้นตอนที่ 3 โฟมที่ถูกบดย่อยแล้ว จะถูกนำไปผ่านเครื่องหลอมพลาสติกแบบใช้สกรู หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่า Screw Extruder ในขั้นตอนนี้เม็ดโฟมจะถูกหลอมเหลว โดยอาศัยความร้อนจากกระบอกหลอม และการเสียดสีจากสกรูภายในเครื่อง Extruder พลาสติกจะถูกหลอมเหลว จนมีความหนืดคล้ายกับทอฟฟี่ จากนั้นจะถูกอัดขึ้นรูปผ่านหัวไดออกมาเป็นเส้น และถูกทำให้เย็นตัวลงโดยผ่านรางน้ำซึ่งจะทำให้พลาสติกกลับมาแข็งตัวอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะถูกนำไปตัดที่เครื่องตัด เพื่อให้มีลักษณะเป็นเม็ดเพลเลต ขั้นตอนที่ 4 จะนำเม็ดพลาสติกไปผ่านเครื่องแยกขนาด ก่อนจะถูกนำไปบรรจุในกระสอบ เพื่อส่งขายต่อไปค่ะ เม็ดพลาสติกโพลีสไตรีนที่ถูกรีไซเคิลแล้ว จะถูกนำไปขึ้นรูปเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์เช่น ตลับใส่ครีม กล่องพลาสติกใส กล่องใส่ซีดี ไม้บรรทัด หรือ packaging ต่างๆ เป็นต้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ในขั้นตอนของการบดและการหลอมเม็ดพลาสติก จะทำให้สมบัติเชิงกลบางประการลดลง เนื่องจากเกิดการตัดสายโซ่โมเลกุลทำให้ผู้ผลิตบางส่วนนะคะ จะนำเม็ดพลาสติกใหม่มาผสมกับเม็ดพลาสติกรีไซเคิลเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีสมบัติเชิงกลที่ดีขึ้นค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าพลาสติกไม่ใช่ผู้ร้าย หากเรามีการจัดการที่ดี ซึ่งการรีไซเคิลก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุด โดยไม่สร้างผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติของโลก แต่ยังมีอีกกระแสหนึ่งที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว โดยการนำนวัตกรรมและการออกแบบมาผสมเข้ากับวัสดุที่ไม่ใช้แล้วทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างยั่งยืน นั่นคือ Circular Upcycling ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เก้าอี้จากถุงพลาสติก หรือเสื้อผ้าที่ทำมาจากขวดน้ำ ซึ่งจะช่วยให้เราใช้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์พลาสติก ให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุด และยังรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันค่ะ
สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.polyfoam.co.th Facebook Fanpage PolyfoamGroup หรือโทร 062-070-5557